สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมมาส่งมอบรถนะครับกับพี่สุทัศน์นะครับผมส่งถึงที่เลยนะครับผมขอสอบถามความรู้สึกนะครับของพี่สุทัศน์ติดต่อจากช่องทางไหนนะครับผมแล้วก็เห็นรถแล้วเป็นอย่างไรสวัสดีครับ ครับผม
ครับคือคือผมได้ติดตาม YouTube ของคุณจารึกมาตั้งแต่เจนก่อนแล้วอ่าเห็นการรีวิวของคุณจารึกแล้วอ่ารู้สึกว่ามีความมั่นใจแล้วก็การตกแต่งรถแล้วก็ รู้สึกว่าตกแต่งได้ถูกใจมากแล้วก็ ก็เลยตัดสินใจอ่าเลือกที่จะอ่า ติดต่อคุณจารึกแล้วก็อ่าขอจองรถกับคุณจารึกครับแล้วก็อ่าก็ ตกลงคุณจารึกก็ตกแต่งรถได้ตามที่ อ่าผมต้องการแล้วก็ตกแต่งได้สวยมากครับ ที่อ่ามา อ่าติดต่อคุณจารึกอ่าผมว่าอ่า ทำให้มีความมั่นใจแล้วก็การบริการทุกอย่างก็โอเคเป็นที่ปรึกษาและอ่าได้ พึงพอใจมากครับ
ครับพี่
โอเคครับ
ครับผม ครับถ้าอย่างไรนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่สุทัศน์นะครับผมที่ไว้ใจผมนะครับผมก็คือพี่สุทัศน์ก็ดูในช่อง YouTube นะครับผมก็เห็นการรีวิวการส่งมอบจริงแล้วก็เรานะครับสามารถเราพูดคุยก็คือได้ตรงตามที่คุยกันไว้นะครับผมลูกค้าจะไม่เสียดายทีหลังนะครับลูกค้าจะไม่เสียความรู้สึกทีหลังนะครับบางทีเราเห็นหลายๆเพจนะครับผมหรือหลายๆท่านที่ว่าอ่าไม่ตรงตามไม่ตรงปกนะครับไม่ตรงตามที่คุยกันไว้นะครับผมอันนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นะครับมันอยู่ที่เราเลือกเองนะครับผมอันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่สุทัศน์นะครับผมใช้รถปลอดภัยนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรมาบอกกันได้ตลอดนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเตรียมส่งมอบคันนี้คือ Ford เอ่อ Everest ตัว Titanium Plus นะครับตัว สี่คูณสี่ นะนะครับผมวันนี้คันนี้นะครับผมจะลงใต้นะครับไปส่งรถลูกค้านะครับที่ใต้เลยนะครับการตกแต่งก็คือ มีใส่ให้ตกแต่งตามที่คุยกันไว้กับลูกค้าลูกค้าอยากได้เป็นสไตล์ไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดู detail คันนี้นะมีแต่งสไตล์ไหนแต่ก่อนจะมาดู detail คันนี้นะครับมีคันหนึ่งนะครับคือคันสีดำคันนู้นนะครับผมคันนู้นก็จะส่งมอบวันเดียวกันเลยนะครับเพราะฤกษ์งามยามดีนะครับผมคันนู้นก็จะส่งที่โชว์รูมนะส่วนคันนี้ผมจะขับไปส่งที่ใต้นะครับ มาที่ detail คันนี้กันต่อนะครับ คันนี้นะครับผมเป็น สี่คูณสี่ นะครับไทเทเนียมพลัสเป็นเกียร์ไฟฟ้านะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนะครับ แล้วก็ ที่เห็นด้านหน้ากระจังหน้ายังเป็นกระจังหน้าเดิมที่ไม่เปลี่ยน เพราะลูกค้ายังได้อยากได้คอนเซปต์นะครับผมเป็นกระจังหน้าที่มีสีโครเมียมตัดนะครับ ให้ดูพรีเมียมนะครับ ดูหรูหรานะครับ ก็เลยอยากได้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็คำว่า Everest ตัวนี้นะครับผมอะคริลิกก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน นะครับ คือลูกค้าเนี่ยติดต่อผมนะครับทางไลน์นะครับ ดูที่ YouTube แล้วก็ลูกค้าเห็นที่ผมแต่งให้กับลูกค้าที่อยู่ จันทบุรีนะครับ แล้วก็ โอเคชอบแบบสไตล์นี้นะครับผมก็ เลยอยากให้ผมแต่งเหมือนคันนั้น แต่มีเพิ่มเติมมีอะไรมาบ้างอยากได้เปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ก็คือไฟ นะครับผมอันนี้ลูกค้าอยากได้ไฟ ไฟตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้ ก็จะวิ่งเป็นลายเส้นวิ่งนะครับ เป็นไฟสีส้ม แล้วก็ถ้าเราเปิดไฟ on นะครับ ปกตินะครับ ไฟ daytime ขึ้นนะครับ ไฟตัว ตัดครอบไฟตัดหมอกตัวนี้สีขาวตัวนี้ก็จะขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ไฟตัดหมอกตัวนี้ก็ติดอยู่เหมือนเดิมนะครับผม แต่ตัวนี้เราปิดไว้อยู่ แต่ตัวนี้จะเป็นไฟ daytime ติด สวยโดดเด่นนะครับ เห็นไหมครับ มีทั้ง C clamp ด้านบน แล้วก็ C clamp ด้านล่างด้วยของตัวนี้อ่าแล้วก็ ไฟนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้มีเฉพาะตัว สี่คูณสี่ เท่านั้นนะ มีอ่า Titanium Plus สี่คูณสี่ แล้วก็ตัว Everest ตัว Wildtrak นะครับ จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไฟต่ำ ด้านบนจะเป็นไฟสูงนะ แล้วก็จะหมุนองศาตามที่เราเลี้ยวนะครับ ถ้าเราเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ผมไฟตัวนี้ก็จะขึ้นด้วย เห็นไหมครับ ชุดแต่งวิเตอร์ตัวนี้นะครับ ชุดแต่งวิเตอร์ตัวนี้เป็นเป็นทรง วี หนึ่ง นะนะครับ ตัวนี้ก็ยังผมจะเล่นเฉดสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ ผมคันนี้เป็นสีดำเงาตัดที่สเปคมาจากโรงงานนะครับ ที่เห็นกันนะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็สั่งพิเศษนะครับ เป็นสีดำนะครับดำเงาแล้วก็ ด้านในตัวนี้ก็จะเป็นดำด้านนะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะเป็นสีบอลเอ่อเป็นสีเทานะครับ ตัดกันก็คือ ผมจะออกแบบนะครับ การเส้นเฉดสีต่างๆ ตัดกันเห็นไหมครับของตัวนี้ โอเค มาที่ด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างตัวนี้ คิ้วล้อตัวนี้ยังเน้นเป็นคิ้วล้อแบบเรียบอยู่นะครับผมหรือลูกค้าอยากได้แบบคิ้วล้อนะครับผมแบบโป่งหน่อยนะครับ แบบสี่นิ้วก็ได้ แต่คันนี้เน้นเรียบ จะพอดีกับซุ้มล้อพอจะพอดีกับล้อนะครับผมล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมนะอ่า ล้อแม็กตัวนี้มาจากโรงงานนะครับเป็นสี two-tone ของตัวท็อปของเขาเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแค่ยางล้อแม็กตัวนี้ครับจะเป็นล้อแม็กของอัลลอยนะครับมีแข็งแรงทนทานแน่นอนก็คือแนะนำลูกค้าว่าล้อแม็กตัวนี้แข็งแรงกว่าแม็กแต่งอีกนะครับก็เลยเน้นเป็นล้อแม็กเดิมแล้วก็เปลี่ยนแค่ยางนะครับยางตัวนี้เป็นยางโตโยไทยนะครับ Open Cross Country อาร์ ที สองเจ็ดห้านะครับหน้ายางก็คือสองเจ็ดห้า แล้วก็แก้มยางนะครับผมทับห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบคันนี้ถ้ามาสเปคมาจากโรงงานนะครับก็จะเป็นสองห้าห้านะ ทับห้าสิบห้านั่นเองครับแต่คันนี้ คือเราอยากได้หน้ายางเต็มๆนะครับให้พอดีกับซุ้มล้อด้วยนะครับสวยงาม เห็นไหมครับตัวนี้ผมก็จะเป็นสีทำเป็นสี โครเมียมเพราะว่าเอกลักษณ์ของลูกค้าก็คืออยากได้แบบสีโครเมียมก็คือความหรูหรานะครับผมตัดกันปกติที่เห็นกันนะครับผมก็คือจะเห็นเป็นสีดำหมดเลยนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกของรถนะครับผมแต่คันนี้นะครับมีสีโครเมียม กระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเอ่อขอบกระจกเป็นสีโครเมียมมากับรถอยู่แล้วเราก็เพิ่มเติมนะครับเบ้ารองมือนะครับเป็นสีโครเมียมตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้จะมี blind spot ด้วยนะครับ การการจุดบอด อันนี้ เห็นไหมครับ จะมีไฟสีส้มขึ้นนะ แล้วก็ตัว keyless นะครับสามารถที่จะล็อกรถหรือปลดล็อกได้นะครับโดยที่ใช้มือสัมผัสนะครับกุญแจอยู่ในกระเป๋าเรา สามารถที่จะล็อกรถได้เลย แล้วก็ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้ ชุดแต่งวิเตอร์ตัวนี้เป็นวิเตอร์ทรงด้านท้ายก็คือเป็นทรง วี หนึ่ง นะนะครับเป็นท่อคู่เลขแปด แล้วก็ลายเส้นเหมือนเดิมนะครับจะเล่นเป็นสีดำเงานะครับ วิเตอร์ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับหรือน้ำเข้าเพราะเนี่ยมียางซีลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับมีกล้องนะครับเป็นกล้องรอบคันนะอันนี้กล้องถอยหลังอ่าแล้วก็ไฟนะครับผมตัวนี้ ก็จะเป็น ไฟเบรกและไฟถอย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟคาดท้ายนะครับผมไฟคาดท้ายตัวนี้เวลาเราเบรกนะครับก็จะเป็นสีแดงแต่เวลาเราถอยนะครับผมก็จะเป็นสีขาวนะนะครับผมแล้วก็ไฟ signature ของเขาเห็นไหมครับ จะเป็นไฟเอ่อเอเวอเรสต์ของ Signature นะ แอล อี ดี Signature อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชุดครอบนะจะเป็นครอบไฟกันกระแทกด้วยนะครับเป็นเซตเดียวกันกับตัว ไฟเอเวอเรสต์ตัวนี้นะ ส่วนด้านบนตัวนี้ชุด tweeter ขาดไม่ได้เลยที่ผมแถมให้กับลูกค้าที่แต่งให้กับลูกค้า มีแต่สเกิร์ต tweeter อย่างเดียวไม่พอนะครับยังไงต้องมีเพิ่มเข้ามาก็คือสปอยเลอร์ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์จะเป็นชุด tweeter แบบจัดเต็มนะครับใส่สปอยเลอร์ครอบเข้าไปอีกต่างหากนะครับผมเรา wrap สีนะครับเรา wrap เรา wrap หลังคาแล้วแล้วก็ต้อง wrap ใส่ติ๊กเกอร์นะครับผมเป็นสีอ่าตัวสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสีดำเงา ส่วนตัวนี้ผมก็จะสั่งเขานะครับเป็นสีดำด้านตัดกันบ้างนะครับให้ดูเป็นสปอร์ตจะต่างกันนะครับกับตัวที่ไม่ได้แถมสปอยเลอร์ตัวนี้เห็นไหมครับจะดูเป็นเหลี่ยมสันมากขึ้นนะครับจะดูเป็นเหลี่ยมสันมากขึ้นเห็นไหมครับด้านบนนะครับผมก็คือเสากาดคีบฉลามตัวนี้ก็จะเป็นเสากาดคีบฉลามที่แถมให้จะไม่มีเสาโผล่มาแล้วนะครับอันนี้ก็แถมแบบจัดเต็มให้กับลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับผมด้านหลังกันต่อตัวนี้ตัวนี้เป็นฝาท้าย hands-free นะครับมี kick sensor ใช้เท้าเตะนะครับกล้องตัวนี้ผมก็จะแถมกล้องนะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังกล้องรอบคันมีอยู่แล้วแต่กล้องบันทึกนะครับปกติกล้องแถมบันทึกหน้าอย่างเดียวไม่พอนะครับแถมบันทึกหน้าหลังให้ด้วยแล้วก็ร้อยสายให้เรียบร้อยนะครับภายในนะครับผมตัวนี้นอนราบของอุปกรณ์ต่างๆคือลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการกระแทกนะครับผมการกระแทกผมจัดเป็นการกระแทกนะครับผมเป็นเหล็กนะครับกระกระแทกเหล็กนะครับมีสามชิ้นนะให้กับลูกค้าอันนี้ก็ของเดิมนะครับเป็นพลาสติกคืนกับลูกค้าเลยของอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราก็คือลูกค้าหมดนะครับอันนี้ก็เป็นครอบไฟตัดหมอกนะครับของเดิมเผื่อลูกค้าอยากเปลี่ยนสไตล์นะครับก็คืนหมดนะครับกล้องแล้วก็จะมีผ้าคลุมรถด้วยนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับที่เพิ่มเข้ามาพรมเป็นพรม เก้า ดี นะครับพรมตัวนี้เป็นพรมอย่างหนานะเป็นแบบหนาให้เลยแล้วก็พรมตัวนี้จะเป็นดำได้น้ำเงินนะครับสามารถเลือกได้มีหลากหลายนะครับเบาะพับตอนที่สามเป็นเบาะไฟฟ้าพับไฟฟ้านะแล้วก็มีนะครับระบบ safety นะครับการการหนีบเห็นไหมครับสามารถใช้เท้าเตะมี kick sensor ได้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะครับฝาท้ายสวยงามโดดเด่นนะครับไม่ว่าทั้งหน้าข้างหลังเลยข้างหน้าก็จัดเต็มข้างหลังก็จัดแบบหล่อนะครับและหลังคาตอนนี้กำลังได้รับความนิยมคือเป็นสีดำเงาเห็นไหมครับจะอยู่ตามอายุการใช้งานของเขานะครับสามารถพูดคุยกันได้โทรสอบถามได้ว่าอยู่ได้กี่ปีอยู่ได้ยังไงนะครับผมก็สอบถามกันได้แต่งยังไงสวยไม่สวยคือลูกค้าบางทียังไม่มีไอเดียในการแต่งนะครับผมก็โทรมาพูดคุยกับผมได้อยากได้แต่งแบบไหนหรือสไตล์ไหนก็คือปกติเราคลุกคลีกับรถอยู่แล้วเราสามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้เดี๋ยวมาดูภายในอีกสักรอบหนึ่งนะครับมาดูภายในตรงนี้หน่อยตัวนี้นะครับจะมี panoramic moonroof นะนะครับจะมีสลูปด้านบนเลย เห็นไหมครับจะมีสรุปด้านบนเลย panoramic moonroof เห็นไหมครับ มีเฉพาะตัวท็อปนะ ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟ ตกแต่งห้องโดยสารนะครับเป็นไฟตกแต่งห้องโดยสารให้หน้าจอหน้าปัดนะครับหน้าปัดจะเป็นขนาดหน้าปัดขนาดสิบสองนิ้วขนาดใหญ่เลย ส่วนหน้าจอกลางนะครับหน้าจอกลางก็ขนาดสิบสองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ให้ดูกล้องรอบคัน ส่วนเกียร์เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ e-shifter สิบ speed อ่าแล้วก็มีระบบปรับสองปรับสี่ต่างๆนะครับผมระบบระบบปรับออโต้โฮนะครับต่างๆเปิดไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติเพราะเป็นรุ่นท็อปนะครับผมมีรุ่นสปอร์ตก็มีเช่นเดียวกันนะครับส่วนคู่หน้านะครับผมเป็นปรับไฟฟ้านะนะครับปรับแปดทิศทางนะนะครับผมสไลด์ขึ้น อ่าสไลด์เดินหน้าถอยหลังนะครับขึ้นหรือลงนะครับหรือเอนหลัง แล้วก็ อ่าตัวนี้ก็คือ ปรับ ด้านหลังแล้วตัวนี้นะครับก็มีนะครับมีไฟสองด้านข้างประตูด้วย โอเค แล้วจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ มี การกระแทกเหล็กนะผมก็ใส่การกระแทกเหล็กให้กับลูกค้าด้วยสามชิ้นนะครับตัวสี่คูณสี่เนี่ยจะเป็นการกระแทกแบบสามชิ้นนะ อ่ะ ส่วนห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้จะมีบุนะครับกันเสียงอย่างดีเลยเสียงถึงเงียบนะครับผมแล้วก็มีโช้คนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวนะครับก็คือแถมโช้คให้นะครับให้กับลูกค้าลูกค้าเพราะปกติอาจจะมีแค่เหล็กค้ำนะอันนี้ก็อุปกรณ์แถมเพิ่มนะครับจะให้จัดเต็มเลยนะครับลูกค้าอยากได้ความคุ้มค่าก็มาออกกับผมได้เลย เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับแยกนะครับแยกพัดลมไฟฟ้าแยกต่างหากจะไม่หน่วงแรงเครื่องนะครับเห็นไหมครับโล่งเลยนะครับแยกต่างหากเลย แล้วก็หม้อน้ำแตกหม้อน้ำรั่วสามารถที่ดูได้นะครับผมดูได้ที่นี่ได้เลยนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะจะเป็นหม้อน้ำระบบปิดนะครับผม การใช้งานง่ายสะดวกสบาย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับผมจารึกที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม ถ้าไม่มั่นใจนะครับลองกดเข้าไปที่ช่อง YouTube ได้เลยนะครับผม ไม่ว่า YouTube นะครับผม TikTok หรือ Facebook นะเพจ Facebook ต่างๆนะครับพิมพ์คำว่าจารึก Ford ได้เลยนะครับลองไปดูการส่งมอบหรือรถรีวิวต่างๆถ้าลูกค้ายังไม่เข้าใจการแต่งนะครับผม หรือไม่เข้าใจออปชันต่างๆของรถนะครับ สามารถโทรมาปรึกษากันได้เลย เรามีบริการครับหลังการขายแล้วก็ดูแลได้นะครับผมแล้วก็การแนะนำรถเป็น specialist ก็แนะนำรถได้หมดนะครับผมอยากรู้จุดไหนบอกถามเราได้เลยนะลูกค้านะครับสามารถที่จะโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะครับ แล้วก็วันรับรถก็โอนเข้าบริษัททุกกรณีนะครับ ผมจะไม่มีโอนเข้าหาตัวเซลล์นะครับ ความเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่เรายึดถือมาตลอดนะครับ ถ้าอย่างไรนะครับลองมาพิสูจน์กันได้นะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะเตรียมตัวลงใต้พรุ่งนี้เลยนะครับ ผมจะไปแต่เช้าเพราะว่าอยู่ไกลประมาณ หนึ่งพัน กิโลเลยนะครับ ไกลมาก แต่ว่าเรายินดีไปส่งลูกค้าได้เลยนะครับ ขอแค่ให้ออกกับเรานะครับ เรายินดีจะไปแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ